สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับสรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 17 ครับประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 ครับแข่งขันกันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมเช่นเดิมครับ สัปดาห์นี้ครับน็อกกันเพียบเลยครับแล้วก็โบนัสนี่แตกกระจุยเกือบทั้งรายการครับไปเริ่มกันที่ผลคู่แรกเลยครับ
ONE ลุมพินี 17 ครับคู่ที่ 6 ครับไม้สังคำครับกางเกงสีแดงนะครับ
ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับนักชกจากไทยครับเจอกับดิโอนาธาซานโชสหรือว่าดิโอนาธามาร็อกยิมเจ้าเดิมนั่นแหละครับนักชกจากบราซิลครับวันนี้มาเข้าเวรแทนเจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับที่ป่วยและถอนชกไปครับ
โอ้ยโดนหมัดครับมาต้องระวังนะฮะเตะครับ
ต่อยกติกามวยไทยครับรุ่น catchweight 120 ปอนด์ครับดูครับโอ้วันนี้นี่ไม้สังคำแกยังดุเหมือนเดิมครับเอาล้วงลำตัวสลับซ้ายขวาซ้าย
โอ้ยเอาแล้วครับลุยต่อครับ แรดนี่ โดนครับโอ้
สับปีกิโอหล่นเลยครับ
ย โอ้
วันนี้นี่เจ้าดิโอนาธามาแทนนี่
ต้องบอกว่าแต่ด้านนี้มาเป็นมวย
เหมือนกับว่าโดนถล่มชุดใหญ่ไปนี่
แทนด้วยนะฮะ ไหวหรือเปล่าครับแม่ก้มหน้าแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วฮะ
จอดป้ายยกแรกเลยครับ ไม่ไหวครับดูครับนับถึง10ครับ
โดน
เรียบร้อยเลยครับดูครับไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างแกมาดุเหลือเกินครับ มาต่อยในศึกวันลุมพินีครับเป็นครั้งที่2ครับดูภาพช้าครับนี่ครับ โดนเป็นชุดก็ยืนตัวแข็งเลยฮะเจ้า นักชกจากบราซิลครับดิโอนาธาซานโทสครับก็ เป็นทางด้านของไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับน็อกไปยกแรกครับพร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทไม่รวมค่าตัว2ไฟติดแล้วครับสำหรับนักชกรายนี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับราชันสอสมนึกครับนักชกไทยเจอกับขุนศึกสอเดชพันธ์ครับกติกามวยไทยรุ่น catchweight 112 ปอนด์ครับมาดูว่าวันนี้นี่ โดนหมัดซ้ายหล่นเลยครับโอ้โห ขุนศึก2ไฟที่ผ่านมานี่กวาดชัยมารวดครับไฟนี้โดนซะแล้วครับนับ8ยกแรกครับ ไปแลกหมัดเพลินๆครับแกโดนครับ พอหลังจากที่โดนนับนะครับยก2ยก3แกก็พยายามที่จะเปิดเกมเร็วครับนี่ครับ ราชันพอได้นับก็ตั้งหลักรอดักจังหวะครับดูครับนี่ซับโอ้โดนเตะพับเพียบเลยครับจังหวะนี้ ตามสไตล์ขุนศึกครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับเดินมาแลบลิ้นด้วยครับดู ท้าทายอำนาจบัตรของเจ้า ราชันครับดูครับนี่ครับแหม ขุนศึกไม่ยอมเหมือนกันครับสาวหมัดเป็นชุดครับ หมัดขวาพยายามที่จะล้วงลำตัวนี่ฮะมีช่วงจังหวะที่ราชันโดนก็มีสะดุ้งไปเหมือนกันครับดูครับนี่ฮะสับเอาโอ้รอดไม่รอดครับราชันโดนครับ มีตัวงอครับดูครับนี่เป็นจังหวะที่รัวไปชุดใจครับ จากนั้นช่วงกลางๆยก3ครับใส่ไปเต็มแม็กขุนศึกฮะพอใส่แล้วนี่กระสุนเริ่มเหลือน้อยครับ พอราชันแกก็พยายามที่จะคอยดักคอยโต้รอจังหวะครับ นี่ครับพอขุนศึกเร่งเยอะๆเร่งมากๆครับเร่งไปเร่งมากลายว่าตัวเองโดนล้วงลำตัวบ้างก็ออกอาการครับนี่ครับหมัดขวาครับ รวบยังพยักหน้าสู้ครับแต่ตอนนั้นจุกแล้วครับ <laughs> ดูครับต้นเข่าที่หมัดซ้ายครับโดนเอานี่ครับถอยแล้วครับขุนศึกครับโปดูครับ บุกอยู่เพลินๆครับพอโดนมานี่ก็ตั้งหลักจุกครับดูอาการครับหมัดซ้ายล้วงลำตัวหล่นแล้วครับนี่ครับ โอ้โหนับ8อีกแล้วครับยกที่3ครับยกแรกไป1โดนไป1นับครับพอมายก3มาโดนนับ8อีกครั้งหนึ่งครับแม่กำลังจะมาครับพอมาโดนรัวนี่โดนทีอีกทีหนึ่งครับ ล้วงลำตัวก็ไม่รอดครับโอ้โห จอดไปยกที่3ครับดูภาพช้าครับ โดนล้วงลำตัวนี่มีอาการครับบวกกับ แกไปเร่งเยอะด้วยครับ พอ เร่งแล้วราชันนี่ ไม่ร่วงก็ตัวเองก็ ร่วงซะเองครับ เรียกว่าพยายามเต็มที่แล้วครับน้องชายครับ เป็นทางด้านของราชันสอสมนึกครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับคว้าโบนัสไป 350,000 บาทอีกรายครับแม่สุดยอดจริงๆครับไปต่อคู่3ครับ รักเอราวัณครับดีกรีแชมป์115 ปอนด์74ครับวันนี้เจอกับมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรครับแชมป์ปูนเสือตัวที่19ครับมา แชมป์ช่อง7เหมือนกันครับโดนอีกแล้วครับโอ้ เสือ19ร่วงไปแล้วครับนับแรกครับยกที่1ครับ แหม วันนี้นี่โดนขาสะดุ้งโดนลำตัวก็ตัวงอครับต่อยกันในรุ่นแคชเวทครับ116 ปอนด์ครับคู่นี้ครับ พอยกแรกก็พยายามประคองตัวครับมหาสมุทรครับ ก็มีจังหวะโต้ดักศอกเล่นเอารักนี่ก็มีแผลแตกเหมือนกันครับดูครับ บริเวณคิ้วด้านซ้ายครับดูครับ แหมมหาสมุทรวันนี้ดูว่า พอโดนขาแล้วมีอาการสะดุ้งทุกครั้งเลยครับ นี่ก็พยายามที่จะสาดเข่า สลับกับเตะขวาครับโอ้ขวามาเตะซ้ายครับ โยนเข่าซ้ายครับโอ้นี่ตัวโดนลำตัวครับนี่ครับบอกแล้วแกพอโดนขาก็มีสะดุ้งพอโดนลำตัวก็มีตัวงอเรียบร้อยครับโดนนับอีกครั้งหนึ่งครับในยกที่2ครับดูเหมือนจะไม่ลุกแต่สุดท้าย ยังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อครับแต่ด้วยที่สภาพผมว่าไม่น่าจะไหวครับเพราะว่าเจ้าตัวเหมือนจุกครับพอลุกขึ้นมาก็พยายามที่จะฝืนครับสุดท้ายก็นี่ครับกินคอรอล่วงครับจบยก2ครับ แกโหดจริงๆครับรักเอราวัณดูภาพช้าครับ ก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าจุกตั้งแต่โดนหัวแข้งซ้ายนั้นแข้งนั้นที่ลำตัวไปแล้วครับ จบยก2ครับเป็นรักเอราวัณครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับพร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทไม่รวมค่าตัวครับ2ไฟนี่แกน็อก2ไฟรวดแล้วก็คว้าโบนัสทั้ง2ครั้งเลยครับ น่าติดตามอย่างยิ่งครับสำหรับรักเอราวัณในไฟต่อไปว่าจะเจอใครครับ ไปต่อที่คู่4ครับอภิวัฒน์ส.สมนึกครับเจอกับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับมวยไทยด้วยกันครับ ต่อยกันรุ่นแคทเวท128 ปอนด์ครับดูครับอภิวัฒน์ไฟแรกนี่พลาดท่าโดนเข่าลอยของเจ้าอีทีร่วงมาครับยังไม่ได้โชว์ฝีมือสักเท่าไหร่ครับไฟนี้ก็ลุยเต็มที่ครับดูครับรุ่นพี่ครับ ทางด้านของเด่นเกรียงไกรก็โยนเข่าครับโอ้วันนี้ต้องว่าอภิวัฒน์ก็สู้ได้ดีแล้วครับ แต่ ดูว่าจังหวะครับ กลายเป็นจังหวะออกแข้งของเด่นเกรียงไกรนี่ชัดกว่าครับ ดูครับ บิดไปบิดมาก็พลิกลงไปอยู่ล่างครับเด่นเกรียงไกรครับ แต่ดูภาพรวมแล้วครับ ค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีครับก่อนที่สุดท้ายคะแนนออกที่2-1 เสียงไม่เอกฉันท์ครับชูมือให้กับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเอาชนะคะแนนไปเบียดเบียดครับเรียกว่าสนุกคู่ขี้เลยครับมวยคู่นี้ฮะ ไปต่อกันที่คู่5ครับ คมอาวุธ FA Group ครับนักชกไทยครับเจอกับอวตาร PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับเป็นภาคล้างตาให้หายสงสัยแล้วครับไฟนี้ครับเพราะก่อนหน้านี้นี่อวตารนะครับแกแพ้มาแบบคาใจครับเรียกว่ามีช่วงที่ดราม่าในโซเชียลอยู่เหมือนกัน พอมาไฟนี้ก็ กาจะแจ้งเกิดให้ได้ครับอวตาร2ไฟก่อนหน้านี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับ เจ้าตัวก็ค่อนข้างที่จะกดดันครับเพราะถ้าเกิดไฟแพ้อีกไฟนี้นี่ก็โอกาสที่จะมาเฉิดฉายในวันนี้ก็ เป็นไปได้น้อยนะ ดูครับ เป็นสงครามศอกครับโอ้วันนี้นี่ทั้งคู่นี่พยายามที่จะแลกศอกกันครับแต่ ไม่มีเลือดครับ แปลกใจมากๆครับ นี่ครับพยายามที่จะงัดศอกใส่กันตลอดครับแต่ครบ3ยกที่ผมเห็นยังไม่มีเลือดสาดเลยครับถ้าเป็นคู่อื่นนี่น่าจะ เลือดกลบปากแล้วครับแต่คู่นี้นี่ ยังน่าสะอาดอยู่ครับแฟนมาดูสิครับ แลกศอกกันครับแต่อาจจะแลกก็จริงครับแต่อาจจะจังหวะอาจจะโดนไม่จังอะครับดูครับ อวตารหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคาถาดีครับหนังเหนียวสมบัติพี่น้องบังดูบ่แตกจักเชียร์บังดูนะ ซับดูนี่ อวตารกับซับครับคมอาวุธกันเน็บคือกันดูปุ๊บนี่ ปุ๊บโอ้โทษแต่เริ่มสิบ่มีแห้งแล้วดิ นั่นเด้ เห็นแม่นย้อนแห้งบ่มีตีเลยบ่แตก <laughs> ดูครับหมดทั้งคู่ครับดูนี่ฮะ ตอนนี้นี่ยืนนวดครับที่แบบของคำว่านวดก็นี่แหละฮะยืนนวดกันครับแรงไม่มีครับดูครับ สับเอาสับขึ้น ผมอาวุธก็ยืนตัวแข็งแล้วครับ ขณะที่อวตารก็หัวจิตหัวใจครับตอนนี้ น้ำหนักไม่มีครับดูครับโอ้ สับไปโอ้ปลายยกที่3ครับต่างคนต่างอ้าปากเซเวครับดูครับดูหมดแรงโอ้โห นี่ครับ สับไปโอ้หมดยกที่3ครับผมก็แบบไม่รู้ว่าจะพากไปในทิศทางไหนจริงๆครับ เพราะว่าเป็นสงครามศอกจริงๆครับคู่นี้ฮะก็สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วครับเป็นอวตารครับเอาชนะไป3เสียงเอกฉันท์ครับพร้อมกับคว้าโบนัสด้วยครับ 350,000 บาทครับโทษฐานที่ไปสนุกไม่น็อกก็ได้โบนัสนะครับคู่นี้ยินดีด้วยจริงๆครับซัดกันเรียกว่าเป็นสงครามศอกเลยครับโอ้โห ไปต่อกันที่คู่6ครับเป็นคู่เอกช่วงที่2ครับป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับมวยไทยรุ่นแคทเวท133 ปอนด์ครับจับตาดูจังหวะเดียวครับของทางด้านป้อมเพชรนี่เรียกได้ว่าหวดโป้งเดียวจอดเลยครับหมัดซ้ายหล่นเลยครับนี่ นอนแข็งคือดือเลยเรียบร้อยครับโป้โดนจังจริงๆครับปัดฮุกซ้ายของป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ ส่งเอาดวงสมพงษ์นี่นอนเหยียดยกแรกครับจบเร็วมากครับดูจังหวะนี้เตะขวาก่อนแล้วก็หมัดฮุกซ้ายครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับพยายามที่จะเตะขวาหลอกแล้วก็ทำลายจังหวะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับ ทุบหล่นยกแรกครับดูฮะ แหมเรียกว่า PK 2 คู่นี่ ชนะ2คู่ติดแล้วก็คว้าโบนัสทั้ง2คู่ด้วยครับเป็นป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมครับน็อกยกแรกพร้อมกับคว้าโบนัสไป 350,000 บาทครับเปิดตัวสวยเลยครับนี่ครับโค้ช พระจันทร์ชายครับมาติวเองเลยครับ ไปต่อกันที่คู่ที่7ครับเป็นคู่เอกช่วงอินเตอร์ครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับนักชกไทยฮะเจอกับเดนิสฟูฟิสครับนักชกจากแคนาดาครับมวยไทยรุ่น catchweight ครับ138 ปอนด์ครับ มาดูครับจังหวะที่ แหมแลกกันนี่แต่ว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยครับของยอดเหล็กเพชรสำหรับไฟนี้ครับ ถึงแม้จะเจอตัวที่เท่ากันแต่คู่ชกนี่เร็วหนักเหมือนกันครับเรียกว่าอึดอัดไปพอสมควรฮะสำหรับยอดเหล็กเพชรในไฟนี้ครับ แล้วก็ประเด็นที่แฟนมวยสอบถามครับเกี่ยวกับคู่ชกที่ประกบมาให้เจอกับฟาบิโอเรอิสผมถามเจ้าตัวมาให้แล้วครับว่าตอนนี้นี่ ยังไม่พร้อมจะสู้กับฟาบิโอเรอิสครับเพราะว่าฟาบิโอนี่ตัวใหญ่กว่าเหลือเกินครับเจ้าตัวว่าอย่างนั้นครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์แบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปนี้ให้ฮะสำหรับคลิปสัมภาษณ์ยอดเหล็กเพชรครับ ดูครับไฟนี้นี่ปาดหัวตัวเท่าครับเจ้ายอดเหล็กเพชรครับตัวตึงจาก101นี่ เดินลุยตามสไตล์เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เคี้ยวง่ายครับไฟนี้ครับเรียกว่าเป็นงานยากของคนเหล็กร้อยเอ็ดเหมือนกันครับเสียบ นี่โอ้โห ก็ต้องขอบคุณสำหรับเจ้ายอดเหล็กเพชรด้วยฮะเรียกว่าเป็น อีกหนึ่งคนที่เป็น FC ของทางช่องด้วยว่าอย่างนั้นครับพอน้องเขาเข้ามาติดตามคลิปด้วยจังหวะนี้ครับ โอ้ไปเตะซ้ายตามครับก็ดูฮะภาพช้าครับ ก็มีแฟนมวยในโซเชียลครับดราม่าอยู่เหมือนกันว่าไม่น่าจะซ้ำแต่จริงก็ไม่ได้ผิดกติกาครับ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของสปิริตเล็กน้อยครับก็ไปเตะจังหวะที่คู่ต่อสู้ที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน สภาพที่พร้อมแข่งขันพร้อมชกนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไม่ผิดกติกาก็ ดูครับพอโดนนับแรกก็พยายามที่จะเร่งมาครับ สับ โอ้ก็ถือว่าแกทนครับทางด้านของเดนิสนี่นักชกชาวแคนาดารายนี้โดนแข้งซ้ายอีกทีครับ หมัดซ้ายครับโอ้หันหลังเลยเหมารอดไม่รอดครับเดนิสครับโดนครับชุดนี้ครับ ต้องถอยตั้งหลักเลยฮะ พยายามสับหมัดซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายครับ โยนเข่าซ้ายหักคอบาดเสียบโอ้หล่นครับโดนไปอีก1นับครับยก3นี่ โดนไป2นับเลยครับแต่ตัวยังงงอยู่นับได้ไงจานครับ โดนแล้วแบบมีอาการแบบนั้นก็เลยต้องนับนะครับพอโดนมาอีก ยกนี้ก็หักคอมาเทียบแต่จังหวะนี้ยังให้โอกาสครับไม่ได้นับฮะยังลุกขึ้นมาต่อครับ จากนั้นครับยอดเหล็กเพชรช่วงปลายแล้วครับปลายยกแล้วครับต้องเร่งครับอยากจะได้โบนัสต้องเร่งครับดูครับเอาได้ไม่ได้ครับ พยายามที่จะเข้ามา หาจังหวะหมัดซ้ายเสียบเข้าซ้ายเอา เรียบร้อยครับ 350,000ต้องมาแล้วครับแบบนี้ครับโอ้โหดูครับภาพช้าครับ โยนเข่าซ้ายครับโอ้โห จบเลยครับนั่งเชือกเลยครับเดนิสครับช็อตไพ่ยก3แล้วครับนี่ฮะ3ไฟแกน็อกรวดครับตัวตึง101ครับยอดเหล็กเพชรครับแล้วก็ไฟนี้ก็คว้าโบนัสด้วยครับ 350,000 บาทครับเท่ากับว่าเจ้าตัวนี่มาชกในศึกวันลุมพินี3ครั้งน็อกรวดแล้วก็คว้าโบนัสรวดทั้ง3ครั้งครับปาเข้าไป 1,050,000 บาทเข้าไปแล้วครับสำหรับยอดเหล็กเพชรอันนี้เฉพาะโบนัสนะครับถ้าเกิดค่าตัวผมคาดว่าราวๆประมาณ 6-7 แสนบาทที่3ไฟก็ประมาณนั้นนะฮะก็เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกว่า สร้างสถิติใหม่ของวันลุมพินีเลยครับนักกีฬาที่คว้าโบนัสมากที่สุดครับสัปดาห์นี้มวย11คู่ครับแจกโบนัสไป9คู่ครับรวมแล้ว 3,150,000 บาทครับเรียกว่าจัดเต็มจริงๆฮะสำหรับโบนัสรายการนี้ครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันของนักชกไทยครับในศึกวันลุมพินี 17 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ